สวัสดีครับ ผมเจมส์คนทำเกม Bangkok Story A Stray Dog นะครับ พอดีเห็นทองคุณ dorimu เคยเล่น อี พี หนึ่ง และทำคลิปรีวิวเกมคนไทยใน Steam และมีเกมของผมในนั้นด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมเลยอยากจะคาบข่าวมาบอกตัวเกมเพิ่งปล่อย อี พี สอง ให้เล่นไปนะครับ ตัวเกมสามารถเข้าไปเล่น อี พี สอง ได้ โดยการกด Play อี พี สอง ตอนเริ่มเกม ตัวเกมจะมี Recap อี พี หนึ่ง ให้ด้วยนะครับ ถ้าหากคุณ dorimu สนใจก็ลองเล่นอีกสามารถเข้าลิงก์นี้ได้เลยนะครับ <laughs> ลิงก์น่าสงสัย <laughs> เว็บแรกคือแบบ มันต้องมิจฉาชีพ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Bangkok Story A Stray Dog นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลาหนึ่งเดือน อีกแล้วหายไปไหนจ๊ะ ไม่ได้หายไปไหนนะครับผม หลังจากที่เราได้อ่านเมลนะครับผม ก็เว็บแรกก็ เอ๊ะ ใช่ปะอะไรอย่างงี้ แต่สรุป อ๋อ ไม่ใช่เราไปดูหน้า Steam แล้วเขาเขาอัปเดตจริง <laughs> นึกว่าโดนหลอก โอ้โอเค ไหนๆก็ผ่านมาแล้วสองปีนะครับ <laughs> สองปีเลยนะเนี่ย มาสองปีขนาดนี้ <coughs> มันต้องเข้าไปลอง <laughs> มันต้องมีอะไรเพิ่มเติมเขาว่ามัน เกมนี้ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งบ้างหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ ผมไปอ่านมา น่าจะนานกว่าเดิม เนื้อหาของตอนที่สองกำลังเริ่มขึ้นนับจากนี้ โอเค อะไรอ่ะ คุณต้องดูเนื้อหาสรุปของตอนที่หนึ่งไหม เอ้ยจำไม่ได้นะสองปี อ่านิดหน่อยนิดหน่อย <laughs> ดูซิว่าเขาจะสรุปยังไง ห้าเดือนที่แล้วเราได้สัมภาษณ์ชายคนไร้บ้านคนหนึ่งในเมืองไทย ชื่อของเขาคือน้าบุญน้าบุญ ไม่ได้เจอกันนานสองปี ฮิรายานะฮะอันนี้เสียงผู้หญิง <coughs> เขาบอกว่าเขาพลัดหลงกับครอบครัว เขาติดต่อไปไม่ได้เลย เสียงคุณผู้หญิงเอาเหมือนเดิม <laughs> คุณน้ามาลีเขาเหมือนอยากจะบอกอะไรบางอย่างกับหนูเกี่ยวกับสร้อยคอที่น้าใส่อยู่นะคะ มันคืออะไรเหรอคะ โอ้ นี่นะเหรอ ขอร้องล่ะ เอื้อ เอื้อ โอ้ย เราก็มีหมา ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะ ลุง ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวนะ ลุงมานี่ ลุงมาดี ลุงมาดี อ๋อ โอเค โทษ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 ไม่ได้อ่านนาน ขอนั่งนี่ได้ไหม ขอนั่งแป๊บเดียวนะ แป๊บเดียว แป๊บนัวเนี่ย <laughs> รู้ไหมว่าลุงฝันถึงแม่ของลุงบ่อยมากเลยนะ บางทีเหตุผลมันก็น่าจะมาจากที่ว่าแม่เขาเป็นคนแรกที่สอนให้ลุงรู้จักกับคำว่าเข้มแข็ง อยากได้รองเท้าคืนใช่ปะ ไอ้ไอ้ทศนี่หว่า ไอ้ทศ ไปคาบมาอื้อ <laughs> อะตากู มึงสิวะไอ้ขี้แพ้เฮ้ยไอ้ก้านี่หว่า <laughs> ไอ้ก้าที่มันช่วยเราโหทำแทบจำแทบไม่ได้แล้ว ถ้ามึงอยากจะลองอ่ะมึงต้องสู้กูฮะเดี๋ยวนะทำไมคำหยาบจัง หมายถึงเรา <laughs> ต้องสู้ โอเค โทษทีไป ใช่แล้วชื่อของฉันชื่อของเด็กชายคนนั้น คือก้า ก้าที่เป็นลุง ที่อยู่กับเรา วันที่สิบเจ็ดตุลานะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบ อันนี้คือต่อเรื่องเลยปะเนี่ย สวัสดีครับ โอ้ย ลุงมันแก่แล้ว เอา มานั่งทำหาอะไรตรงนี้เอา <laughs> มานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย นี่ไงเพื่อนกล้าเราเพื่อนกล้า โอ้โหแต่เขา แล้วหมาล่ะ หมาไปไหนแล้วล่ะ ผมผมกินไปแล้ว <laughs> ยอม เขานอนอยู่น่ะ คิดมากเรื่องอะไรอีกล่ะเนี่ย ก็ มันไม่มีอะไรหรอกว่าแต่ล่ะว่าแต่นายล่ะนายเป็นยังไงบ้าง กูล่ะ ก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นหรอก หาเช้ากินค่ำไปวันๆ ตามเคย <laughs> ทำไมคาน มึงฟังกูนะกูเนี่ยเป็นคนเดียวที่ยังเป็นห่วงเป็นใยมึงอยู่ มึงเล่าให้กูฟังมาเถอะมึงเล่าให้กูฟังเถอะเออตั้งใจใช้คำนี้มากกว่า จริงของนาย เอ๊ะเราสุภาพจังล่ะ เราเรารู้สึกไม่ปลอดภัยเลย ฮะ อีกแล้วเหรอ เพิ่งมารู้สึกตอนนี้เนี่ยนะ แต่แถวนี้ก็ดูปลอดภัยที่สุดแล้วนะ มึงยังจำที่มึงอยู่ล่าสุดได้หรือเปล่า แม่ลุงเขาทำอะไรอยู่เหรอคะ เด็กน้อยเด็กน้อยอย่าอย่าลูกอย่าไปมองมัน จำไม่ได้เหรอแม่สอนว่าให้อยู่ห่างๆพวกคนบ้าเข้าไว้น่ะ มึงหาว่าใครบ้าฮะ เดี๋ยวเป็นหมาแล้ว มึงลองพูดอีกทีสิ มึงพูดมาพูดมาอีกเลยพูดมาพูดมาเลยอย่างนี้ป่ะอารมณ์อารมณ์ต้องอย่างนี้อารมณ์เมื่อกี้ผิดผิดผิด มึงไม่ต้องสนใจไอ้พวกนั้นหรอกเข้าใจไหม ได้ได้ได้ โอเค กูไปละ เดี๋ยวไปทำมาหากินต่อ ทำอะไรวะ มึงก็ไปนอนซะเข้าใจไหม มันจะเช้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวมึงก็ต้องทำงานด้วย อ๋อ ได้ แล้วก็ไม่ต้องคิดมากล่ะ ดูแลหมาของมึงให้ดีก่อนละกัน เข้าใจไหม <laughs> ดุซะจริง กูไปล่ะ เออบ๊ายบายครับ เจอกัน อันนี้คือต่อเนื่องเลยปะเนี่ย ใช่ปะหรือหรือนี่ยัง อ้าว อันนี้ก็คือเริ่ม เฮ้ย <laughs> มาเร็วลูก ลูกหมานะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกคน ลูกยา ลูกชื่อยา มาเร็ว วันนี้บรรยากาศดีนะ ว่าไง ว่าไหม ตามนั้นแหละ ทุกที่ร้อนกว่าที่นี่นะ เรามาหาเงินกันดีกว่า เอ้ยทำไม เรามาหาเงินกันดีกว่าไหมลูก นี่ ฟังลุงอยู่หรือเปล่า เอ้า <laughs> ก็คือฟัง มาลูก เออ คุณสามารถคุยกับคนที่เดินไปที่ลุมพินีแมนชั่นเพื่อขอเงินได้ โอเค จำได้ จำได้ กด V แล้วกดอะไรอ่ะ มันคีย์บอร์ดไม่ใช่เหรอ ชิบหายแล้ว มันไม่ใช่คีย์บอร์ด เราจะขอเงินยังไง ขอเงินนะครับ ขอเงินนะครับ กด V เพื่อดู <laughs> โอ้ อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันมีอะไรแบบนี้ด้วย เอ่อ หลังจากที่สนับสนุนรถแล้ว บุญมีกำลังใจขึ้นมา บุญสามารถวิ่ง <laughs> อ่านหนังสือ อ่านหนังสือแล้ววิ่งได้ ไปละ เฮ้ย โห ไม่ได้เล่นสองปี จำไม่ได้แล้วเนี่ย ปรับเป็น หกสิบ frame rate ได้ไหมเนี่ย เกมนี้ <laughs> กด C ได้ อ๋อ มันคือ quest นี่เอง เราต้องเดินคุยกับคนที่ อ๋อ ขอเงิน ขอเงินนะครับ ขอเงินนะครับ เฮ้ย ผู้หญิง ขอเงินนะครับ อ่า เราควรที่หาเงิน โอเค <laughs> ขอเงินหน่อยครับ เฮ้ย คุณลุงยาม ลุงยามครับ ขอเงินหน่อยครับ กดอะไรขอเงิน สวัสดีครับคุณลุง วันนี้อากาศดีเนอะ จริงคุณยาม วันนี้อากาศดีมากๆครับ เออ สุภาพจังเลยล่ะ เฮ้ย ห้องน้ำ เฮ้ย นี่หนูจะเข้าไปไงไม่ได้นะ <laughs> คืออะไรอ่ะ ขอเงินหน่อยครับ ขอ ขอ ขอเงินหน่อย ขอ <coughs> เราต้องทำเสียงแบบว่า ขอ ขอเงินหน่อยครับ ก็ โอ้ย เหมือนโรคจิตเลยอะ สวัสดีครับ คุณผู้หญิง เฮ้ย อย่าหลบ อย่าหลบ ไปไกล <laughs> ขอเงินหน่อย ไม่ <laughs> ขอเงินหน่อยครับ ไปโอ้ยผมว่าไม่ได้เงินหรอกดูทรงแล้วนี่เราต้องเข้าไป เข้าไปข้างในเนี่ย ขอเงินนะครับขอเงินนะครับ <laughs> ต้องได้สักบาทดิ ขอเงินนะครับขอขอตังค์หน่อย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยคนมันหนาแน่น ต้องได้สักคนแล้วล่ะชิว โอ้ยไม่ได้ตังค์เลย ว่าแต่กด เอ็ม ดูแผนที่ได้ปะอันไหนคือสวนอันนี้สวนมันเนี่ย หรือว่าเราต้องไป อันนี้คือไปไหนอ่ะ อ๋อไม่มีใครให้ตังค์เลย วันนี้คงโชคไม่ดีคงไปเข้าข้างสินะ ใช่ อืมหนูอยากจะเดินนำเหรอ ใช่ใช่แล้ว โอเคได้เลยถ้าหนูเดินนำลุงก็จะ โชคดีขึ้นบ้างก็ได้นะอ่ะลองดูสิ เอ้ย <laughs> คือเดินนำ อ่าเดินนำไปไหนอ่ะ แล้วจะรู้ได้ไงเราต้องนำลุงหรือลุงนำเรา อ๋อหมาหมาต้องนำทาง หมานำทาง โอเคโอเคเอ้ยเอ้ย เอ้ยได้ห้าบาท <laughs> ได้ห้าบาทแล้วอุ้ยสุดยอด เอาละทางรวยทางรวยอุ้ยสิบบาทเอ้ย ขออีกขออีกได้ไหม โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยห้าบาทแล้ว โอเคเรามีเป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวจะไปซื้อคอนโดหรู อยู่เอ้ยขอหน่อยครับห้าบาทห้าบาทเอ้ยหนึ่งบาทก็ยังดีโอเคเรา เฮ้ย อ่าเด็กดีตัวผู้เหรอสิเนี่ย โอ้ตัวเมียนะครับคุณยาม <laughs> ตัวเมียเหรอ น้องเชื่องดีนะใช่แล้วเชื่องและหาเงินเก่งด้วยดูที่ อ่ะห้าบาท น้องเก็บมาเป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ย น้องเก็บเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งบาทก็ยังดีโอเคโอเคเฮ้ยเราปล้นนี่คือการปล้น นี่คือการปล้นส่งกันมา ส่งกันเฮ้ยสิบบาทเดินผ่านก็โดนเดิน <laughs> เรียบร้อย <laughs> ดูสิ ดูสิเราได้เงินมาเพียบเลยล่ะ ต้องขอบคุณหนูมากๆเลยนะเจ้าตัวน้อย โอ้ไม่เป็นไร วันนี้เราน่าจะได้กินอร่อยอร่อยกันสักหน่อยนะ ดีไหมฮะโอ้ดีเลย ฮ่าฮ่าอุ้ยท้องร้องแล้วไง ท้องร้องแล้วอ่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานนี้กินน้อยหน่อย น้อย เดี๋ยวลุงไปซื้อข้าวหนูรออยู่นี่ก่อนนะ เออเอาละลุงบิด <laughs> เอาไม่ใช่ ลุงบิดอาหารหมาเหรอ เฮ้ยเราขอเพิ่มได้ปะ นะนะเอ้ยไปซื้ออาหารที่ไหนอะ อาหารเราต้องไปซื้อที่ไหนอะ ดูสิ ต้องไปซื้อข้าว ให้เราและลุงยาและลูกยานะครับไป เข้าเซเว่นปะ น่าจะแพงอะเข้าเซเว่นอะ เฮ้ยหรือว่าเราจะไปซื้ออาหารข้างนอก นี่ตรงนี้จำได้ว่ามีร้านเปิดที่เขาใจดี ใช่ปะ อ้าวไม่มีแล้ว นั่นคืออะไรอ่ะ สวัสดีครับ ร้านขายของชำไม่มีแล้วอ่ะ อันนี้คือ อุ๊ย โอ้ ได้เข้ากล่อง โอ้ย เจ้าตัวเล็กคงจะดีใจน่าดูเลย ตัวเล็ก ปิดทางลองดูสิ <laughs> ไม่ได้ด้วย ทำไมไปไม่ได้ ก็ได้ โอเคกลับไปหาน้องหมาโอ้ยขอโทษนะครับ พอดีคุณขวางทางจังเลย ไปเร็วไปเร็ว ข้าวกล่องกล่องเดียวมันจะอิ่ม เหรอ ทำไมเราไม่หาเงินเพิ่ม อีกสักหน่อยปะ <laughs> เนี่ย เก็บวันละสามร้อยเนี่ยก็ได้ ก็ได้อยู่แล้วแล้วออมสักนิดนึงนะ เฮ้ย เฮ้ยออกไป อ้าว โอ้ยมัน เฮ้ยมันทำร้ายหมา โอ้ย คุณทำอะไรคุณทำแบบนี้ทำไม ทำแบบนี้ทำไมน่ะเหรอ มึงไม่ลองถามไอ้หมาตัวนี้ดูล่ะ ตรงนี้มันที่ขายของของกูไอ้หมาเวนนี่มันมาขวางกูเองนะ อ๋อ คุณทำร้ายเขาเพราะเหตุผลแค่นี้น่ะเหรอ มึงไปไกลได้ละ แล้วมึงก็อยากให้กูสับเป็นชิ้นๆอีกเหรอฮะ แล้วพวกมึงมองหาอะไรกัน เสือก <laughs> เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น มาเสือกอีกคนหนึ่งละ เออลุงลุงลุงหมาของลุงออกไปก่อนพาหมาของลุงออกไปกันโอเคตรงนี้เดี๋ยวผมเคลียร์เอง โอเคเราต้องออกจากตรงนี้ มาเจ้าอะไรผมล่ะ ไปสิลุงไปช่วยหมาของลุงก่อน อ๋อได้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 เฮ้ย ชิบหายแล้วหมาแล้วโดนติโดนเตะ ไปอึ๊บ ขอบคุณ โอ้ไม่นะ ลูกเรา ตอนที่สอง อะไรอ่ะวัยรุ่น วัยรุ่นร้าน <laughs> วัยรุ่นร้านร้านนา ก็ กลับไปสู่ที่ของเราดีกว่า ไป ตอกซอยตรงไหน อื้อกลับเข้าไปนอนพัก กินข้าวกินปลาก่อน โอ้หงอยเลยอ่ะ เจ็บไหมลูก ลุงขอโทษนะที่ทำให้หนูต้องมาเจ็บตัวแบบนี้ เป็นความผิดของลุงเอง เป็นความผิดของลุงจริงๆ ลุงจะไม่ปล่อยหนูไปอยู่คนเดียวอีกแล้ว คอยดู ลุงขอโทษนะ โห นี่มันแย่มากๆเลย หนูคงเจ็บมากๆเลยใช่ไหม น่าจะโดนเตะนะเมื่อกี้ อือ ลุงน่ะ ไม่เคยเข้าใจไอ้พวกคนที่ทำร้ายสัตว์ตาดำๆได้ลงคอเลย ไอ้คนพวกนั้นน่ะมันคง ป่วยทางจิตแน่ๆ มันคงป่วยจริงๆ อ๋อ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะ ลุงอยู่นี่แล้ว นี่ <laughs> อาหารยังไงล่ะ ลูกยายยังจะกินข้าวอยู่ไหม เขามาจากไหนเมื่อกี้ <laughs> โอเค ยังกินอยู่ได้ ยังกินได้อยู่ โอ้ยยังกินไหวอยู่ กินซะ จะได้หาย อืม หยุดกินทำไมล่ะ หนูไม่ไหว กินไม่ได้จริงๆด้วย น่าจะเจ็บ ถ้าหนูกินไม่ได้ ลุงก็จะไม่กินเหมือนกัน อ้าว ลุงรักหนูนะ รู้หรือเปล่า I love you <laughs> I love you Why หึ Why verb เอ้ย What the fuck อะไรวะเนี่ย ฮะ เมื่อกี้หนูพูด I love you เหรอ <laughs> เฮ้ย ตายแล้ว ดูเป็นหมาที่ฉลาดมากๆเลยนะเนี่ย ทำไมพูดได้อ่ะ อุ้ย ทำอะไรวะเนี่ย อ่า เลือกได้ อ่า พักผ่อนปะ เพราะว่า น้องก็ ทรมานแล้ว อ่ะ พักผ่อน โอเค คุณมั่นใจไหมที่จะพักผ่อนแล้ว พักผ่อนเถอะให้น้องพักผ่อนบ้าง เรามาพักผ่อนกันดีกว่าไหม โอเค วันนี้หนูเก่งมากๆแล้ว โอเค พักผ่อนกัน พักผ่อน พักผ่อน โอ้ ตื้อมา